สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Onpreeya Yawai เลขที่ สิบสอง ชั้นม สี่ทับสี่ วัสดุสมัยใหม่ อลูมิเนียมคอมโพสิต หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า cladding เป็นวัสดุก่อสร้างนวัตกรรมใหม่ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มโครงสร้างผนังเบา ด้วยเหตุนี้จึงสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์ อลูมิเนียมคอมโพสิตเป็นวัสดุที่ได้รับการคิดค้นและพัฒนาขึ้นจากการนำคุณสมบัติที่ดีของวัสดุหลาย ๆ ชนิดมาประกอบกันเพื่อการผลิตวัสดุชนิดใหม่ที่มีคุณภาพสูง แข็งแกร่ง และทนทานต่อสภาพอากาศ ทนต่อกรดด่างและความชื้น แต่ยังคงไว้ซึ่งน้ำหนักที่เบา และสามารถนำไปใช้งานได้ดี ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ส่วนประกอบของวัสดุอลูมิเนียมคอมโพสิต อลูมิเนียมคอมโพสิตมีโครงสร้างภายในเป็นลักษณะแบบแซนด์วิชคือ ประกอบด้วยแผ่นประกบทางด้านบนและด้านล่าง ซึ่งแผ่นที่นำมาประกบนี้มีความบางแต่แข็งแกร่ง ในส่วนแกนกลางเป็นวัสดุที่มีความอ่อนทำให้แผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตยืดหยุ่นได้ดี และมีความทนทานสูงมาก สำหรับแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตโดยทั่วไปนั้นจะใช้แผ่นประกบแผ่นอลูมิเนียมบางประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร และแกนกลางใช้วัสดุพอลีเอทิลีน มีความหนาแน่นต่ำ มีความอ่อนตัว อีกทั้งยังมีคุณสมบัติชั้นเยี่ยมอื่น ๆ คือทนต่อกรดและการกัดกร่อนได้ดี ไม่เกิดสนิม อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับเหล็ก การนำวัสดุอลูมิเนียมคอมโพสิตไปใช้งาน หนึ่ง ใช้หุ้มปิดผิวทางอาคารสูง โดยสามารถติดสลับกระจกได้ดี สอง ทำเป็นฉาก กำแพง ผนัง ทั้งภายนอกและภายในได้ สาม สามารถหุ้มทั้งเสากลม เสาเหลี่ยม รวมทั้งใช้ปิดผิวในงานฝ้าเพดาน และเฟซอาคารได้ สี่ สามารถใช้ในงานโฆษณา งานโชว์สินค้าต่างๆ ได้